สวัสดีครับ วันนี้ก็ อยู่กับผมนะครับ กับการที่เราเปลี่ยนรหัส Wi-Fi ในเน็ต ของ 3bb เนี่ยนี่แหละครับ ก็ ส่วนคนที่เปลี่ยนแล้วเข้าไม่ได้นะครับ มีวิธีแก้ครับ มีทางเดียวครับของผม ก็ สำหรับโน้ตบุ๊กนะครับ ก็นี่เลยครับ อันดับแรกครับ ตอนแรกมันจะเข้าไม่ได้ใช่ไหมครับ นี่ครับ ให้กดนี่ขึ้นมาครับ ตรงสัญญาณนะครับ แล้วกดที่ขวาครับ ที่ของเรานะครับ ที่เข้าไม่ได้ ที่เราเปลี่ยนรหัสแล้ว ก็กด property เลยครับ กด property ขึ้นมาครับ แล้วกดที่ security แล้วกด show ครับ ถ้าของใครยังขึ้นเป็นรหัสเก่าอยู่ตรงนี้นะครับ ให้รีบเปลี่ยนเลยครับ ให้รีบเปลี่ยนในที่นี้ก็จะได้รีบเป็นในไวครับ ก็ ให้เปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนเสร็จแล้วก็กดโอเคเลยครับ แค่นี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็ผมบอกไปแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ